สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับ Kru Ple อีกแล้วนะคะ ในรายวิชาภาษาอังกฤษชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะ วันนี้ Kru Ple จะมาสอนเรื่อง article อ้าวแล้ว article มันคืออะไรอะคะครู ก็วันนี้คุณครูจะมาสอนไงคะ เดี๋ยวเราก็จะได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกัน ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ การใช้ article a an article คือคำนำหน้าคำนาม a an คือหนึ่งเดียว อันเดียว ตัวเดียว ใช้นำหน้าคำนามเอกพจน์ทั่วไป และไม่ชี้เฉพาะเจาะจงนะคะ A นำหน้าคำนามที่ขึ้นต้นด้วยพยัญชนะ เช่น a ball ลูกบอลหนึ่งลูก a cat แมวหนึ่งตัว a dog สุนัขหนึ่งตัว a book หนังสือหนึ่งเล่ม a car รถยนต์หนึ่งคัน a banana กล้วยหนึ่งลูก ต่อไปการใช้ an an ใช้คำนำหน้าคำนามที่ขึ้นต้นด้วยสระ a e I O U เช่น an ant มดหนึ่งตัว An apple แอปเปิลหนึ่งผล An egg ไข่หนึ่งฟอง An eraser ยางลบหนึ่งก้อน An orange ส้มหนึ่งผล An umbrella ร่มหนึ่งคัน โอเค เมื่อเรารู้แล้วการใช้ a an ใช้ยังไง ยังมีข้อยกเว้นนะคะ an บางคำที่ไม่ต้องขึ้นต้นด้วยสระแต่ใช้ an เช่น an hour หมายถึงหนึ่งชั่วโมง An honest หมายถึงซื่อสัตย์ เนื่องจากตัวอักษร h ไม่ออกเสียง A ก็มีข้อยกเว้นเหมือนกันนะคะ บางคำที่ขึ้นต้นด้วยตัวอักษรแต่ใช้ a เช่น a unit หมายถึงหน่วย a university หมายถึงมหาวิทยาลัย a uniform หมายถึงเครื่องแบบ เนื่องจากตัวอักษร U ออกเสียงเหมือนอักษร Y นะคะ โอเคค่ะ วันนี้ Kru Ple ก็ได้สอนเรื่องการใช้ article a an Kru Ple ก็มีแบบฝึกหัดให้เด็กๆได้ทำเพื่อทบทวนความรู้ความเข้าใจนะคะทำเป็นการบ้านนะคะคำสั่งก็คือจงเติม a หรือ an ลงในช่องว่างให้ถูกต้องนะคะ อย่าลืมทำนะคะเด็กๆสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้ว แล้วพบกันใหม่นะคะเด็กๆ บ๊ายบาย see you again next time.